สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับภาพนั้นยานี้ อี พี นี้ อี พี ที่ห้าสิบเก้าแล้วนะเจอกันทุกวันจันทร์นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเราก็จะมาเจอกันแบบเนี้ยทุกๆอา อาทิตย์นะครับเรียกว่าหนึ่งครั้งนะครับทุกๆวันจันทร์นะครับแอดมีเวลาว่างก็จะมาทำคลิปให้นะครับในส่วนของภาพนั้นยานี้นะครับก็ใครที่ตามกันมานี่ก็ห้าสิบเก้าคลิปนะรวมคลิปนี้ด้วยนะครับก็คงจะ มีเวลาก็ใช้เวลากันประมาณสักไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับก็วันนี้น่าจะมีเรื่องราวที่แตกต่างออกไปนะครับเพราะทุกๆครั้งเองมันก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆนะครับมาจาก ภาพมาจากหลายๆเพจนะครับภาพไหนที่แอดได้นำมาประกอบในรายการนี้ก็ต้องขออนุญาตไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นตัวอย่างนะครับอาจจะมาจากเพจวิชาการหรือว่าเป็นเพจที่เขามีตั้งตั้งกลุ่มต่างๆแล้วเกิดปัญหาเขาก็มีการถามจริงๆแอดก็เข้าไปตอบให้นะแต่บางทีบางทีถ้าไม่ใช่เพจของแอดเองเนี่ยบางทีแอดก็เกรงใจนะครับก็อาจจะหยิบเอาภาพตรงนั้นน่ะค่อยมาอธิบายในเพจเรานะครับใครที่ตามมาหรือแอดไปแนะนำว่าให้มาติดตามเพจนี้ก็มาเจอแล้วนะครับมาเจอตัวจริงกันแล้วนะครับภาพนั้นยานี้เป็นการ นำภาพมาสื่อสารนะครับว่าภาพนั้นมันคืออะไรนะครับแล้วก็บอกว่าควรใช้ยานี้ยานี้มันคือยาอะไรใช้อย่างไรนะครับโดยคร่าวๆเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าท่านใดที่มีปัญหา ตรงตามภาพ นั้นเลยนะครับก็ สามารถที่จะ inbox หรือว่าติดต่อสอบถามเข้ามาช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแชทในเพจ Facebook เราก็ได้นะครับแล้วก็ ทาง YouTube ทาง TikTok อะไรพวกนี้ก็ติดต่อได้นะครับหรือว่าท่านจะโทรศัพท์เข้ามาติดต่อสอบถามที่เบอร์ศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สี่ สี่ หก หก นะครับแอดรอให้ความช่วยเหลือตรงนี้อยู่นะครับก็มาปรึกษากันเบื้องต้นได้ถ้ารีบร้อนท่านก็หาซื้อยาแถวบ้านได้นะครับแต่ถ้ามันไม่มีจริงๆก็สามารถสั่งทางเพจเราไปได้เลยนะครับ ส่งของทั่วไทยไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วันแน่นอนนะครับแล้วก็มีทั้งระบบโอนเงินและเก็บปลายทางนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนเราจะเริ่มกันนะครับเดี๋ยวเรามาแนะนำผู้สนับสนุนนะครับรายการของเราก่อนวันนี้จะเป็นในส่วนของบริษัท ทู เอ็ม เจ นะครับก็จะเป็นสุดยอดฮอร์โมนสามตัวนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับก็มีหลากหลายเลยวันนี้ที่จะแนะนำกันก็มีในส่วนของข้าวโพดตัวนี้ป๊อปคอร์นนะครับนี่อันนี้เป็นสูตรพิเศษสำหรับข้าวโพดโดยเฉพาะเน้นเลยว่าเร่งต้นเร่งเขียวเร่งโตไวนะครับแล้วก็ทนแล้งด้วยนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นในส่วนของอ้อยนะครับตัวนี้เลย Headway นะครับใช้ได้ตั้งแต่อ้อยเล็กจนไปถึง เรียกว่าก่อนเก็บเกี่ยวได้เลยแล้วก็ท่านเอาไปบวกกับปุ๋ย ถ้าเป็นช่วงเร่งต้นก็ใช้ตัวหน้าสูงๆหน่อยนะครับแล้วก็พอขยับขึ้นมาก็อาจจะเป็น อ้อยประมาณ สี่ห้า เดือนก็ใช้เป็นสูตรเสมอนะครับแต่ถ้า หกเจ็ด เดือนขึ้นไปแล้วนะครับเริ่มทำความหวานท่านอาจจะไปใช้คู่กับ ศูนย์ศูนย์ห้าสิบ หรือ ศูนย์ศูนย์หกสิบ ก็ได้นะครับตัวนี้ฝากไว้ด้วย Headway นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ ปลูกมันสำปะหลังนะครับเราก็จะมีตัวฮอร์โมนที่ช่วย เพิ่มผลผลิตนะครับแล้วก็ทำให้หัวใหญ่หัวโตหัวดกนะครับตัวนี้ก็คือ Headline นะครับก็ สามารถไปใช้กันได้ ทุกตัวนี้อัตราการใช้อยู่ระหว่าง แปดถึงสิบ ไร่นะครับก็ทั้งนี้อยู่ที่ว่าถ้าท่านจะเร่งมากๆก็อาจจะใช้ขวดหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ ห้าถึงหก ไร่ได้นะครับถือว่ามันอาจจะทำให้เห็นผลเร็วขึ้นนะครับเพราะความเข้มข้นอาจจะสูงขึ้นนะครับแต่ถ้าท่านใดที่มีการใช้โดรนนะครับฉีดบ่อยๆได้ไม่ได้ลำบากที่จะไปจ้างคนเดินเข้าไปนะครับหรือว่าอ้อยมันหรือข้าวโพดมันสูงแล้วเนี่ยเข้าไม่ได้ใช้โดรนก็ท่านสามารถทำชุดหนึ่งที่สิบไร่แล้วก็ฉีดบ่อยๆทุกเดือนก็ได้นะครับประมาณเดือนละครั้งก็กำลังดีอย่างน้อยนะครับโอเคนะครับไปต่อกันด้วยฝากไว้ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัท ทู เอ็ม เจ นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยภาพแรกวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องอะไรนะครับภาพนั้นคือนะครับให้ดูก่อนเลยนะครับอ่าอันนี้จะเป็นบางคนมองไม่ออกเนาะนี่เป็นฝักข้าวโพดครับ มีอาการเน่าเป็นเชื้อรานะเป็นราดำเป็นราเรียกราเข้าฝักเนาะอ่าเป็นโรคฝักเน่าฝักดำอะไรพวกนี้ของข้าวโพดนะครับพวกนี้หลักๆเลยก็มาจากเชื้อรานั่นแหละนะครับทั้งนี้อาจจะเกิดจากความชื้นเรื่องของฝนอาจจะมากไปในช่วงที่ผ่านมาก่อนเก็บเกี่ยวอะไรพวกนี้นะครับก็บางทีก็เชื้อรามันก็จะรอจังหวะนี้แหละนะครับในการที่จะขยายตัวแล้วก็เพิ่มปริมาณทำให้เกิดความเสียหายก่อนการเก็บเกี่ยวได้นะครับเป็นได้ทั้งข้าวโพดอาอาหารสัตว์แล้วก็เป็นทั้งได้ทั้งข้าวโพดฝักอ่อนหรือว่าเป็นตระกูลพวกข้าวโพด ข้าวเหนียวหรือว่าข้าวโพดหวานก็เป็นได้ไปได้หมดนะครับทั้งนี้มันต้องอยู่ที่ว่ามันมีเชื้อไหมถ้ามันมีเชื้อเนี่ยนะครับมันรอแค่สภาวะที่เหมาะสมโดยเฉพาะช่วงที่ฝนตกชุกๆฟ้าปิดๆพวกนี้นะครับแล้วพอหลังจากนั้นแดดออกเปรี้ยงเลยมันก็จะเกิดอาการที่เป็นการระบาดของเชื้อราได้นะครับประมาณนี้นะครับยาที่ใช้หลากหลายนะครับท่านสามารถคร่าวๆนะครับท่านสามารถใช้พวกกลุ่มที่เป็น กลุ่มสามหรือกลุ่มสิบเอ็ดก็ได้ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสารกลุ่มสิบเอ็ดบวกสามนะไตฟ็อกซี่โซบินบวกทีบูโคนาโซนตัวนี้จะดีไปเลยนะครับอย่างดีไปเลยนะครับอัตราการใช้เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะหรือว่าท่านจะถ้ามันไม่ได้ระบาดรุนแรงมากท่านอาจจะ ใช้ยาที่ถูกลงมานิดนึงนะครับก็ออกฤทธิ์แบบทั้งดูดซึมแล้วก็แบบสัมผัสได้นะครับตัวนี้เป็นกลุ่ม เอ็ม ห้า และกลุ่มสี่นะครับคอโลทานิลบวกกับเมตาเล็กซิล เอ็ม ตัวนี้อัตราการใช้เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า ถ้าสูงสูงก็ สี่สิบถึงห้าสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับอ่าภาพนั้นคือ โรคฝักเน่านะครับฝักดำในข้าวโพดก็ใช้ยานี้หรือใช้ยานี้นะครับโอเคเราเริ่มต้นอาจจะช้านิดนึงนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้แบบเร่งรีบมากไวมากนะก็ไปกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็คงพอจะได้ น้ำได้เนื้อพอสมควรนะครับต่อมานะครับแอดจะให้ดูอาการหนึ่งตอนนี้เป็นกันเยอะนะครับโดยเฉพาะข้าวโพด อ้อยนะครับที่มีการฉีดยาผิดนะครับอาจจะผิดพันธุ์หรือว่าอาจจะปลิวไปโดนนะครับอย่างเคสนี้นะครับอันนี้รู้สึกจะเป็นยานิโกะนะครับนิโคซันฟูรอนนะครับที่หลายๆท่านวันนี้ก็ก็หยิบมาให้ดูนะเดี๋ยวจะหยิบให้ดูเนี่ยตัวเนี้ยนะครับก็จะมีผลนะครับไม่ใช่มีแค่เรื่องของสายพันธุ์ข้าวโพดนะครับโดยเฉพาะพันธุ์นี้น่าจะเป็นหกแปดสี่แปดเนี่ย เขาเรียกว่าตายเลยเสียหายนะครับแล้วก็ยังมีภาพหนึ่งที่แอดจะให้ดูอันนี้นะครับไร่ข้าวโพดถ้าสังเกตให้ดีไร่ข้าวโพดจะติดกับไร่อ้อยนะครับเห็นไหมครับด้านซ้ายมือขวามือของคนในภาพน่ะจะเป็นข้าวโพดนะครับก็อาจจะเป็นไร่เขาเองหรือว่าเป็นไร่คนอื่นก็แล้วแต่นะครับฉีดนิโกะตัวนี้นะครับมันปลิวมาโดนอ้อยนี่นะครับเห็นไหมครับอ้อยเหลืองเสียหายเลยถ้าซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับก็มีอาการหน่อเรียกว่ามันมันมันบิดมันเสียหายเลยนะครับมันแตกไม่ได้นะครับเพราะว่า พูดง่ายๆว่านิโกะมันเป็นพิษต่ออ้อยแล้วก็ข้าวโพดบางสายพันธุ์นะครับเขาแนะนำว่าห้ามใช้กับข้าวโพดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็เขาจะมีสัญลักษณ์เรื่องของสายพันธุ์ห้อยมาที่ขวดด้วยนะครับว่าให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับแต่หลักๆตอนนี้ที่เจอปัญหากันเยอะเนี่ยคือหกแปดสี่แปดนะอันนี้คือเป็นพันธุ์ของบริษัท เอ็น เค เนาะแต่เป็นสายพันธุ์ที่ไม่สามารถใช้ยาตัวนี้ได้นะครับให้ระวังให้สอบถามก่อนแล้วก็ใครที่จะใช้ก็ระวังเพื่อนบ้านด้วยจะปลิวไปโดนถ้ามันไม่ตายหมายความว่าโดนไปไม่เต็มไม่ได้เยอะนะครับจนถึงขั้นเรียกว่าวิกฤตหรือตายนะครับก็สามารถฟื้นได้นะครับหลักๆแอดจะแนะนำพวกนี้ นะครับตัวแรกก็คือกลุ่มสาหร่ายนะครับตัวที่สองคืออะมิโนนะครับแล้วก็กลุ่มของบีเทนเข้มข้นแบบนี้นะครับหรือถ้าบางดูบาง บางต้นบางอะไรรู้สึกรู้สึกว่ามันมีอาการเหลือง เรียกว่าปลายยอดปลายอะไรพวกนี้แอดก็จะใช้พวกกลุ่มพวกจุลธาตุพวกนี้เข้ามาช่วยนะครับหลักๆก็เลือกมาหรือจะจับเป็นคู่ก็ได้จะจับเป็นแบบนี้ก็ได้บีเทนบวกกับสาหร่ายพวกนี้ก็ได้นะครับหรือจะเอาอะมิโนมาบวกกับพวกกลุ่มจุลธาตุอาหารเสริมพวกนี้ได้นะครับก็จะช่วยทำให้ฟื้นขึ้นได้เร็วนะครับพวกอ้อยเนี่ยถ้าไม่โดนจังๆเต็มๆจริงคงไม่ตายนะครับแต่ก็สาหัสอยู่กว่าจะฟื้นได้แต่ถ้าพวกข้าวโพดผิดสายพันธุ์นะครับเรียบร้อยนะครับโอเคภาพนั้นก็คือนะครับอ้อยโดน นิโคซันฟูรอนนะครับแล้วก็ข้าวโพดที่โดนนิโคซันฟูรอนที่เป็นสายพันธุ์ต้องห้ามนะครับก็คือตัวนี้นะครับห้ามใช้นะอันนี้คือให้ระวังนะครับถามเยอะๆก่อนจะใช้บางทีไปปรึกษาร้านร้านเองก็แถวบ้านอาจจะไม่ได้ละเอียดนะครับก็จะถามว่าข้างๆเพื่อนๆเป็นอะไรเป็นมันเป็นอ้อยเนี่ยมันโดนไม่ได้นะครับถ้าเป็นข้าวโพดด้วยกันก็ต้องดูอีกว่าข้างๆเขาสายพันธุ์อะไรเพราะว่าถ้าเกิดไปทำของเขาเสียก็ต้องรับผิดชอบนะครับ อ่าต่อมานะครับก็จะเป็นตระกูลของ น่าจะเป็นมะเขือเทศนะ น่าจะเป็นเลดใบเป็นเป็นใบไหม้นะครับอ่ะภาพนั้นคือ นะครับน่าจะเป็นเป็นใบไหม้นะครับเป็นใบไหม้ในส่วนของอ่ามะเขือเทศนะครับยาตัวไหนได้บ้างนะครับที่แนะนำกันไปเมื่อกี้ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับตัวเมื่อกี้นี้นะครับคลอโรทานิลนะครับบวกกับเมตาเล็กซิลเอ็มนะครับอัตราการใช้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซีซีก็ได้นะครับหรือ ถ้าเป็นใบไหม้ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวดูก่อนเนาะท่านอาจจะใช้เป็นตระกูลอ่า copper copper บวกแบบนี้ก็ได้ copper oxychloride บวก copper hydroxide เป็นสูตรครีมแบบนี้อัตราการใช้ สี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับอันนี้คืออ่า late blight หรืออ่าใบไหม้ในส่วนของมะเขือเทศนะครับตัวอื่นๆมีอีกไหมเดี๋ยวนะครับยามันซ้อนๆกันอยู่แอดขออนุญาตใช้เวลาในการหยิบนิดนึงนะครับบางทีเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด นะครับอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอ่ามีตัวนี้อีกตัวหนึ่งแนะนำไว้แล้วกันหยิบไม่ยากนะครับอ่าเป็นสารเรียกว่ายาใหม่แล้วกันนะครับกลุ่ม ยี่สิบเอ็ด สารชื่อสารอะมิซันบอมนะครับ รูปครีม เอส ซี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ใบไหม้นะครับในตระกูลของพวกมะเขือเทศและมันฝรั่งนะครับเนี่ยเขาจะมีรูปไว้เลยนะครับพวกโรคพวกใบไหม้นะครับอ่ะฝากไว้ด้วยอันนี้อัตราการใช้เริ่มต้นที่ ยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับรู้สึกจะเป็นยาญี่ปุ่นนะอ่าโอเค นะครับภาพนั้นคือใบไหม้ในมะเขือเทศนะครับก็ใช้ยานี้ นะครับหรือใช้ยานี้ นะครับหรือจะใช้เป็นยานี้ก็ได้นะครับก็ลองดูว่าตัวไหนเอาอยู่ไม่อยู่เนาะแล้วก็ดูว่าเราปลูกมากปลูกน้อยนะครับแล้วก็ดูปริมาณใช้ให้มันเหมาะสมเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ยากเย็นอะไร นะครับอ่าต่อมาหลังจากมะเขือเทศมาเจอรู้สึกจะเป็น อ่าฝรั่งหรือเปล่านะครับอ่ากิ่งเรียบร้อยครับอันนี้เขาแกะมาให้ดูเลยเนาะนอนสบายเลยมันคือหนอนเจาะ กิ่งหรือหนอนเจาะต้นนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เห็นมีระบาดเรื่อยๆนะ แนะนำตัวนี้แล้วกันนะครับง่ายๆตัวนี้เป็นโนวานรอนบวกไบเฟนทินนะครับกลุ่ม สิบห้า บวกกลุ่ม สาม เอ แบบนี้อัตราใช้เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า ซีซีถึง สี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะจะเรียกว่าจะน็อกด้วยแล้วก็คุมไข่ด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวถ้าหนอนมันมันมีการดูดซึมเข้าไปเนาะพอหนอนมันกินปุ๊บมันก็จะเริ่มหยุดกินแล้วมันก็จะเริ่มตายได้พวกกลุ่มหนอนเจาะพวกนี้ใช้ได้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับหนอนเจาะกิ่งฝรั่งนะครับภาพนั้นคือหนอนเจาะกิ่งฝรั่งใช้ยานี้นะครับไปต่อนะครับ รู้สึกว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเคยพูดไปยังนะครับน่าจะเป็นในส่วนของเพี้ยเกล็ดหอยและเพี้ยแป้งนะครับในอ้อยนะครับใครเคยเคยเห็นบ้างภาพนั้นคือนะครับเป็นเพี้ยหอยเพี้ยเกล็ดหอยขาวหรือเป็นเพี้ยแป้งนะครับดำๆขาวๆนั่นนะครับที่เกาะอยู่เต็มเลยนะครับถ้ามันเยอะมากขนาดนี้ยังไงท่านต้องใช้ยาเนาะต้องเอายาเพี้ยแป้งลงไปซะหน่อยนะครับวันนี้หยิบมาไหมยาเพี้ยแป้ง เดี๋ยวนะครับเยอะแยะไปหมดเลย นะครับง่าย ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวหาก่อนนะครับยาเพี้ยแป้ง ยาเพี้ยแป้งหยิบมาไหมนะครับถ้าง่ายๆให้ท่านนึกถึงไทมีท็อกแซมก่อนนะครับง่ายๆเลยนะถ้าแอดไม่ได้หยิบมานะ เอ่อไทมีท็อกแซมง่ายๆหรือท่านจะใช้ เป็นพวก สไปโรเตตาเมต นะครับสไปโรเตตาเมตก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็นพวกตระกูลอิมิดาคลอพริดก็ได้นะตัวนี้ก็ได้นะอิมิดาคลอพริดบวกไบเฟนทินเนาะเอ่อตัวเพี้ยแป้งตรงๆแอดไม่น่าจะหยิบมานะ พอดูแล้วไม่น่ามี อ่าโอเคใช้ตัวนี้ก็ได้อิมิดาคลอพริดบวกไบเฟนทินนะครับหรือจะเป็นอิมิดาคลอพริดเดี่ยวๆก็ได้นะถ้าท่านท่านพอหาได้นะครับก็เอาตัวนี้เริ่มตรงนี้ก่อนแต่ถ้าไม่มีจริงๆตัวไหนได้บ้างนะครับ พิริมิฟอร์ดนะครับ โพไทโอฟอร์ดจากกลุ่ม หนึ่ง บี ได้นะครับไดอะซินอนพอได้นะหรือว่าถ้าเป็นกลุ่ม สี่ เอ นะครับอิมิดาคลอพริดได้นะครับเป็นอะเซทามิพิดก็ได้หรือจะเป็นไทมีท็อกแซมก็จะดูดีหน่อยนะครับหรืออันนี้ก็ได้จะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งเป็นกลุ่ม สี่ เหมือนกันแต่เป็น สี่ ซี สารซัลฟอกซาฟอร์นะครับก็ได้เหมือนกันนะประมาณนี้นี่อิมิดาเดี่ยวก็ได้แบบนี้นะครับโอเคลองดูแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขออภัยไม่ได้หยิบยาเพียแป้งมาให้ดูนะ โอเค นะครับต่อไปนะครับภาพนั้นคือพริกนะครับสังเกตหลังใบนะครับจะมีอาการฉ่ำน้ำอันนี้จะเป็นอาการที่ชัดเจนแผลจะเป็นสี่เหลี่ยมพวกนี้ชัดเจนเลยนะครับ พวกนี้จะเป็นแผลที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะเพราะมีการฉ่ำน้ำร่วมและแผลเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมชัดเจนไม่กลมไม่เป็นวงปีรอบเหมือนเป็นเป็นตากบแบบนั้นนะครับอันนี้เขาจะเป็นโรคเชื้อจากแบคทีเรียเชื้อแบคทีเรียแอดแนะนำไปหลายครั้งคือใช้ยาปฏิชีวนะก็ได้หรือว่าท่านจะใช้เป็นกลุ่มสารประกอบทองแดง copper ก็ได้นะครับ เริ่มกันที่ตรงนี้ก่อนนะครับเอาสาร ประกอบทองแดง copper ก่อนวันนี้หยิบมาสองตัวเนาะนะครับตัวแรกแนะนำเป็น ออซิน copper นะครับตัวนี้จะเป็นรูปครีม สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเริ่มต้นใช้กันอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ ซีซีเหมือนกันนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็น copper ครีมเป็น copper สองตัวบวกนะครับออกซิคลอไรด์บวกกับไฮดรอกไซด์นะลองดูตัวนี้สองตัวนี้ใช้ได้เลยนี่สารประกอบ copper นะครับส่วนยาปฏิชีวนะวันนี้หยิบมาไหมยาปฏิชีวนะตัวแรกที่แนะนำให้ใช้นะครับคาซูก้าไมซินไฮโดรคลอไรด์ ไฮเดรตตัวนี้ก็ถูกหน่อยนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวแท้นะเป็นของญี่ปุ่นเลยนะครับความเข้มข้น สองเปอร์เซ็นต์ เอส แอล นะอัตราการใช้ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรอันนี้เป็นยาปฏิชีวนะตัวต่อมาก็เป็นยาปฏิชีวนะเหมือนกันเจนต้าไมซินซัลเฟตบวกกับออกซิเตตราไซคลินไฮโดรคลอไรด์นะครับตัวนี้นะครับถ้าเป็นกระปุกแบบนี้ก็ใช้ได้ประมาณสองร้อยลิตรนะป้องกันประมาณสี่ร้อยลิตรนะอ่าโอเค สารปฏิชีวนะไปแล้ว copper ไปแล้วอีกตัวหนึ่งที่เป็นสารใหม่ๆที่เขามีการผลิตขึ้นมาแล้วก็สามารถใช้ได้นะครับในส่วนของเชื้อแบคทีเรียนะครับก็คือ ซิงค์ไทอาโซนะครับก็จะมียี่ห้อนี้น่าจะเป็นยี่ห้อเดียวนะ ความเข้มข้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม่เพี้ยนไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอส ซี จะรีบไปไหนก็ไม่รู้นะครับนี่อัตราการใช้อยู่ที่ ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับโอเคนะครับให้ดูแล้วเนาะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเชื้อแบคทีเรียนะครับฉ่ำน้ำแบบนี้นะครับอ่าก็จะใช้ยาอยู่สามแบบนะครับอ่าอันแรกก็คือสารประกอบทองแดง copper นะครับภาพนั้นใช้ยานี้เลยนะครับแล้วก็นะครับหรือจะใช้เป็นสารปฏิชีวนะแบบนี้นะครับหรือจะใช้เป็นตัวซิงค์ไฮโซแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือเชื้อแบคทีเรียนะโอเคไปต่อนะครับ วันนี้อาจจะไปได้ไม่เร็วมากนะครับช้าๆได้พาเล่มงามอันนี้น่าจะเป็น หญ้าขโยงนะหญ้าขโยงรู้จักไหม นะครับมันจะเป็นป้องๆนะครับเอ่ออยู่ในไร่อ้อย นะครับถ้าอยู่ในไร่อ้อยเนี่ย ถือว่าถือว่ายากอยู่นะ แต่ก็พอจะมียาเอาลงบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ เฮกซาซิโนน นะครับสารเฮกซาซิโนนจะเป็นเดี่ยวหรือเป็นบวกแบบนี้ก็ได้อันนี้จะบวกไดยูรอนมานะครับอัตราการใช้อาจจะต้องสูงหน่อยอาจจะมีต้องมีโลครึ่งต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับแล้วก็ฉีดไม่กอกยอดเนาะฉีดไล่ล่องไปนะครับอัดก็ไปเน้นที่กกที่โคนแต่ถ้ามันสูงมากก็ต้องเหยียบลงมาหน่อยเพราะพวกนี้มันจะใบมันจะมีขนคล้ายหญ้าขนด้วยนะมันจะอาจจะลงได้ไม่ค่อยดีนะครับอีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้ได้ก็คือถ้าคนปลูกอ้อยจะรู้ก็คือดาซาโฟนนะครับแต่ถ้าหญ้าขยงตัวนี้มันไปขึ้นอยู่ในไร่ข้าวโพดลองดูซิว่าไม่ใช่ สายพันธุ์ที่ต้องห้ามเนี่ยก็สามารถใช้นิโคซัลฟูรอนตัวนี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นทางแก้อีกอันหนึ่งถ้าอยู่ในไร่ข้าวโพดนะแต่ต้องดูสายพันธุ์ข้าวโพดด้วยนะว่าใช้ได้ไหมนะครับแต่ถ้าเป็นอ้อยเอาตัวเมื่อกี้เลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งในอ้อยก็คือดาซาโฟนนะครับก็คือไดยูรอนบวกกับ ทู โฟร์ ดี โซเดียมและบวก ดี เอส เอ็ม เอ วันนี้แอดไม่ได้หยิบมานะครับก็มีอีกทางเลือกหนึ่งที่จะใช้กำจัดหญ้าขโยงในไร่ ในไร่อ้อยได้นะครับโอเคนะครับไปต่อนะ โอเคอันนี้จะเป็นด้วงคล้ายๆด้วงกุหลาบแต่ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วมันเรียกด้วงอะไรนะอ่ะนี่ ใครที่ปลูกดาวเรืองเจอตัวนี้นะครับเอาว่ามันเป็นด้วงปีกแข็งแล้วกันนะครับเป็นด้วงปีกแข็งง่ายๆเริ่มต้นท่านอาจจะใช้นี่แหละไบเฟนทินบวกกับอิมิดาโคลพริดตัวนี้ก็ได้อัตราใช้เริ่มต้นที่ ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับหรือถ้าไม่ใช้ใช้อะไรได้อีก นะครับด้วงปีกแข็งวันนี้หยิบอะไรมาบ้างเดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวดูก่อนต้องดูก่อนนะอ่านี่สองตัวนี้ได้ นี่เลยคาบาลิวนะครับ หรือเซฟวินที่ท่านรู้จักกันมาซองหนึ่งก็ประมาณได้สี่สิบลิตรนะครับได้สองเป้แล้วก็ตัวนี้เป็นสารที่ค่อนข้างดีมากฉีดผ่าดอกได้เป็นรูปครีมนะครับก็แนะนำใช้เป็นโทเฟนไพแลตนะครับกลุ่ม ยี่สิบเอ็ด เอ แบบนี้อัตราการใช้เริ่มต้นที่ สิบซีซีถ้าสูงๆหน่อยก็ ยี่สิบซีซีนะครับโอเคนะครับเป็นด้วงอะไรสักอย่างไม่แน่ใจว่าเรียกด้วงอะไรนะครับอยู่ในดาวเรืองนะครับก็เจอกันหลายสวนก็ใช้ตัวแรกก็ใช้ยานี้ หรือใช้ยานี้ หรือใช้ยานี้นะครับโอเคนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับเอกลับมาที่มะเขือเทศนิดนึงนะครับภาพนี้นำมาจากเพจของอาจารย์อุดมศักดิ์นะครับรู้ทันโรคพืชต้องขออภัยอาจารย์ด้วยนะครับเอาภาพตัวนี้มาแนะนำให้ลูกเพจได้รู้จักกันนะครับเข้าไปติดตามเพจของอาจารย์ได้นะครับภาพนี้เป็นภาพใบจุดแบคทีเรียในมะเขือเทศนะก็แนะนำยาแบคทีเรียแบคทีเรียเมื่อกี้นี้ที่แนะนำไปในพริกแล้วกันนะครับลองย้อนคลิปดูสักหน่อยหนึ่งเนาะก็จะเป็นยาในตระกูลเดียวกันใช้ได้นะครับลองเลือกใช้ดูสักตัวหนึ่งนะครับต่อต่อมาก็จะเป็นตระกูลฟักทองตอนนี้จะมีเริ่มมีปัญหาพวกนี้ครับเชื้อรามันเข้านะครับใบมันจะเริ่มไหม้ อ่าบางทีก็อาจจะกระทบไม่ออกดอกเลยไม่ติดผลเลยนะครับก็ถ้าเป็นตัวนี้แอดก็จะแนะนำตัวแรกก็แนะนำอันนี้ง่ายๆหยิบมาแล้วนะครับก็คือคอโลโทนิลบวกกับเมตาเล็กซิลเอ็มเป็นตัวแรกที่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับที่จะแนะนำในตระกูลแตงพวกนี้นะครับแนะนำยาใหม่ไปเลยไพลาโคโซบินบวกกับเมทิแลม นะครับตัวนี้ก็ได้นะครับเมื่อกี้อัตราการใช้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าซีซีตัวนี้อัตราอัตราการใช้นะครับ หนึ่งถุงเนี่ยเอาประมาณสี่ร้อยลิตรนะครับเบื้องต้นแต่ถ้ามันหนักจริงๆบางคนก็จะใส่ถุงละสองร้อยลิตรเลยนะครับอันนี้เป็นยาใหม่นะเป็นสารกลุ่มสิบเอ็ดบวกกับ เอ็ม ศูนย์ สาม นะครับไพลาโคโซบินบวกเมทิแลมอัตราความเข้มข้นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี นะเป็นเกล็ดๆนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็พอได้พอสมควรเนาะแล้วก็ใช้เวลาไปเยอะนะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวก็อาจจะไปต่อกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็ ใครที่รอติดตามชมอยู่สำหรับภาพนั้นยานี้นะครับก็ติดตามได้ทุกวันจันทร์เนาะเราจะเอาเอาคลิปมาลงให้ทุกวันจันทร์นะครับโอเควันนี้ คงได้เนื้อได้น้ำพอสมควรนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยแล้วครับแล้วก็ขอบคุณทุกภาพนะครับที่อาจจะ ไปหยิบยกมาจากเพจอื่นๆนะครับโดยที่อาจจะไม่ได้กล่าวชื่อหรือให้เครดิตกับเพจนั้นต้องขออภัยด้วยเพราะบางครั้งเนี่ยแอดก็เล่นผ่านเฉยๆนะครับว่าดูว่ามันมีภาพอะไรที่เกษตรกรเขาไปโพสต์ถามบางทีบางคนก็รู้เนาะเขาก็ตอบให้ความรู้ก็ดีแล้วนะครับ บางคนโทษนะครับไม่รู้แล้วไปตอบอีกมันยิ่งไปผิดทางเลยอันนี้แอดไม่สนับสนุนเลยนะครับแอดอยากจะให้คนที่มีความรู้จริงๆเฉพาะทางจริงๆเขามาตอบมากกว่าหรือนะครับอย่างน้อยก็เคยปลูกแล้วมันเป็นอะไรแล้วใช้ตัวนี้ได้ผลเอาอย่างนี้ดีกว่าบอกว่าฉันใช้ยาตัวนี้แล้วได้ผลอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าถ้าเราบางทีไปวิเคราะห์โรคผิดเพราะผิดเสร็จหยิบยาผิดไปกันใหญ่เลยตรงนี้จะวุ่นวายนะครับแล้วมันพอมันผิดพลาดไปแล้วมันก็แก้ไขลำบากแล้วเวลามันผ่านไปเนาะบางทีต้นพืชมันมันเลยระยะที่จะฟื้นตัวแล้วมันก็แก้ไขไม่ได้นะครับก็เป็นการทำให้เขาเสียโอกาสเนาะตรงนี้เราเองเราก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งนะครับก็ลองดูความเหมาะสมแล้วกันนะครับแต่ก็ดีแล้วครับที่ทุกคนช่วยกันนะครับก็เป็นสังคมที่ดีนะครับพยายามช่วยกันแก้ปัญหาแต่ก็อยากจะให้ไปถูกทางด้วยนะครับ มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาเข้ามาที่เพจได้อย่างที่แนะนำไว้ตอนต้นคลิปนะครับวันนี้ แอดมินนะครับแท็กซี่ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้แอดสักนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ